ถูกเข้าใจผิดทั้งประเทศ เปิดคำพูดใบเตย สุธีวัน เผยความจริงเรื่องเว็บพนัน หลังออกคุกได้ไม่นาน เรียกได้ว่างานเข้าสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ใบเตย สุธีวัน ก่อนหน้านี้ทางด้านน้องชายได้ออกมารีวิว หลังพี่สาวได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวครบ 1 เดือน ล่าสุด สาวใบเตยเคลื่อนไหว เจอพวกมักง่ายสร้างเพจปลอมโปรโมทเว็บพนัน โดยทางด้านใบเตย สุธีวัน เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรม @bitoeyrsiam โพสต์สตอรี่เป็นภาพเพจเฟซบุ๊กปลอมที่แอบอ้างเป็นสาวใบเตย นำรูปมาลงแล้วโปรโมทเว็บพนัน โดยทางด้านสาวใบเตยยังระบุว่าเพจปลอมพวกนี้หากินง่าย และยังรับโปรโมทเว็บพนันอีก ทุกวันนี้มีคดีเดียวไม่พอ ยังต้องมานั่งเสียเวลากับเพจพวกนี้อีก แย่มาก รบกวนช่วยใบเตย report หน่อยนะคะ